สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดโปเกมอน Trading Card Game เหมือนเดิมนะครับนี่วันนี้ผมซื้อกล่องสุ่มมานะครับเพื่อนๆนี่ซื้อมา2ล้านนะครับสั่งออนไลน์มานี่ทั้งหมด3กล่องนะเพื่อนๆกล่องละ5ชุดนะครับ5ซอง5ซอง แต่ละซองมันสุ่มซองด้วยนะเพื่อนๆนี่ไม่ได้สุ่มการ์ดอย่างเดียวนี่เรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนี่ ได้มาตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะเพื่อนๆ <laughs> แต่ผมก็ชอบนะผมชอบแบบ คือผมมาไม่ทันไงการ์ดเก่าๆผมเพิ่งมาเล่นแต่ผมก็อยาก ได้การ์ดที่มัน เก่าๆบ้างนะเพื่อนๆนี่เรามาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะได้การ์ดอะไรบ้างนะเพื่อนๆนี่ไปชมกันเลยครับนี่ ทั้งหมดเราก็ได้มา15ซองนะครับเพื่อนๆนี่ตามภาพไปครับ15ซอง เรามาดูกันว่า15ซองนี้เราจะได้อะไรบ้างนี่มันเป็นกล่องสุ่มการ์ดนะเพื่อนๆนี่สุ่มซองด้วย สุ่มซองด้วยแล้วก็สุ่มการ์ดด้วยนี่มาซองแรกเรามาเริ่มกัน มา การ์ดแรก ชิปโบล่า มาคุโนจิตะ โซโด ทวิตเอเนจี แล้วก็อึ๊บเนียดคิงนะครับเพื่อนๆนี่กล่าวจัวไปแล้วซองแรก มาเพื่อนๆซองต่อไป โอ้ยหน้าซองสวยนะเพื่อนๆนี่ผมชอบนะการ์ดยุคเก่าๆแต่ผมมาไม่ทัน เดี๋ยวผมจะตามเก็บทุกซองเลยเนี่ยทุกเซตเลยเนี่ย มา ซองที่สอง มิโดเรอร์ ซูแบ็ก โคฟูไร มัสดาร์กนี่เดี๋ยวพูดเต้าต่อเลยเพื่อนๆจิจิกรอนหมดแล้วนะครับนี่ขาวไปอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งซองซองที่สามครับเพื่อนๆมา โอ้แกะยากแกะยากซองนี้ <laughs> โอ้ย มา ทิกทู โคลิง คุยทาเรน แล้วก็พัดหมุนวนนะเพื่อนๆโอ้ยสามซองสามซองไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆโอ้โห เราจะได้อะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้นี่ มาซองที่สี่เพื่อนๆลุ้นกันต่อ จะมีอะไรออกมาบ้างไหมนะ มา เดคานุจังอเมทามะ อีวา บากิจะ แมชชีนท่าต่อสู้โอ้โหไม่ได้อะไรอีกแล้วนะเพื่อนๆนี่มาเรามาซื้อเซตต่อไป อำนาจอนารยะนะครับนี่อ่านผิดอ่านถูกน่าจะถูกนะเพื่อนๆ <laughs> ซองนี้แต่ซองสวยนะผมชอบซองสีซองชุดนี้นะเพื่อนๆมา ซามาเฮเดอร์ซามาฮาเดอร์ ยากุดะ โกส มาริว แล้วก็ แลนคูรัสนะเพื่อนๆโอ้โห โอ้ยมาซองต่อไปเรายังไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนๆนี่เราลุ้นกันว่า เราอาจจะได้หรือเราอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะเพื่อนๆนะว่าเป็นกล่องสุ่มนะ <laughs> มาดูซองต่อไปนะ นี่ มา โดทาคุน คิบาเนีย โปชิเอนา ดาบูลันแล้วก็โอ้ยการ์ดเอทนะเพื่อนๆนี่ถือว่าโชคดีนะหนึ่งกล่องมันจะมีการ์ดเอทหนึ่งใบนะเพื่อนๆมาเรารู้กันว่าจะเป็นการ์ดอะไร การ์ดใบนี้นะนี่หนึ่งสองสามฮึบ กลองปลุกพลังนะเพื่อนๆนี่สวยนะเพื่อนๆการ์ดเอทนี่ มันจะเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยๆนะเพื่อนๆมาซองต่อไป เราจะได้อะไรกันนะ ชุดหมอกสีชาตินะเพื่อนๆนี่ อ่ะเปิดเลยเปิดเลย มา เอาหวีหวีนะเพื่อน <laughs> โมจัมโบ ฮิโกซารุ ชิซาเกอร์แต่ชุดนี้จะเป็นแบบโอ้โหได้การ์ด rare มันจะเป็นแนวแบบ art นะเพื่อนๆผมว่าสวยนะ เหมือนแนว art เลยอ่ะ มาซองต่อไป มาลุ้นกันว่าจะ มีการ์ดอะไรออกมาบ้างเริ่มวันๆแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยนี่น่าจะครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่ได้อะไรเลย มา ค้อนสลายพลัง เฮกานิ ฮิโตมารุ คาชิซู กาเซียโอ้โหเพื่อนๆขาวมากเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยมาซองต่อไป คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังนะเพื่อนๆนี่ <laughs> แต่เริ่มจะสิ้นหวังหน่อยๆแล้วนะ <laughs> มาซองต่อไป นี่ ตัวแรกเปลี่ยน บูมเมอร์ พาราเซก โอโอทาจิแล้วก็เพื่อนๆการ์ดอาร์นะเพื่อนโอ้เมรุเปโกะนะเพื่อนโอ้ยสวยนะครับการ์ดอาร์ เมรุเปโกะตัวนี้ ผมว่าธาตุมืดมันจะสวยนะเพราะว่ามันเป็นการ์ดสีดำ ทั้งใบอ่ะเพื่อนๆนี่ ซองก็แกะยากนะเพื่อนๆนี่มา โอ้ปิกาจู <laughs> มาซองต่อไป ไม้หยกเลื่อยเชื่อย ไม้ขนไก่ <laughs> โกฟุก อะไรอ่านไม่ทันแอมบูโด เมสล่า แล้วก็โอการ์ดเออีกแล้วนะเพื่อนๆ เปลี่ยนจากเอเป็น SAR ได้ไหมเพื่อนๆนี่มาเราได้กันเดี๋ยวเราลุ้นกัน ฮึบ เครื่องรางแห่งความปรารถนานะเพื่อนๆสวยนะเพื่อนๆนี่ มา Black and White ต่อนะเพื่อนๆการ์ด Black and White มีเราสุ่มได้มาซองเดียวนะเพื่อน Black and White จะได้อะไรกันนะ เอ้ยมา เรามาดูกัน อาชึบ ตัวอะไร โอ้เรชิแรมนะเพื่อนๆ <laughs> อายังไม่ออกกันนะเพื่อนๆนี่มา เมบูกาจิกะ จาโอบู คิบาโกะแล้วก็อึบวานิ โอ้โหการ์ดอยู่นะเพื่อนงานวิจัยของศาสตราจารย์นะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆ <laughs> เหมือนจะเกลือแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเพื่อนๆ โอ้เหลือเชื่อการ์ด RR ไม่ออกเลยนะเพื่อนๆนี่ ยังดีที่มีการ์ดเอ็ดออกมาให้ชม2ใบนะเพื่อนๆนี่ มาซองต่อไปเรามาลุ้นกัน ซาโก้ เบลีฟ ฮิบานี โมจิแล้วก็อัพการ์ดอาร์แล้วมันอากันเนลนะเพื่อนๆนี่ผมมีแล้วนะการ์ดนี้ เอ้ย ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไปเรื่อยๆ นี่ ซองต่อไปวิวัฒนาการเมกานะเพื่อนๆมาเปิดกันเลย โอ้การ์ดเป็นรอยเพื่อนด้านหลังโอ้โหแอบเป็นรอยสักนิดมา อาหวีอาหวี <laughs> เกซี โคโนฮานะ กุสุเนะแล้วก็ฮึบโอ้โหการ์ดอยู่แล้วนะเพื่อนๆโอ้ย ดวงปีนี้ดีเหลือเกิน เอาตั้งแต่ต้นปีเลยเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหมา ชุดอัคคีสีครามเหลืออีก2แพ็คนะเพื่อนๆนี่เราจะได้อะไรกันบ้างนี่ต้องการ์ดทองแล้วนะเพื่อนๆนี่ <laughs> ต้องลุ้นการ์ดทองละ มาซองนี้ ต้องได้อะไรดีๆบ้างละ พันเดียเคนทารอส คาโบ วิปราวา ฮาโฮมินแล้วก็โอ้โหการ์ดอยู่แล้วเพื่อนๆไอเปอร์บอลนะเพื่อนๆซองสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ เอ้ยซองสุดท้ายจะมีอะไรออกมากันนะ ผมก็ยังแอบลุ้นนะเพื่อนๆนี่ซองสุดท้ายผมก็ลุ้นนะนี่มีอยากที่รอยซองด้วยนะ มีลุ้นมีลุ้น ผมว่า อย่างน้อยก็การ์ด rare แหละซองนี้นี่ปลอบใจตัวเองปลอบใจตัวเอง ถ้ามา SAR นี่ พลิกเลยนะเพื่อนๆจากเกลือๆอยู่ซองนี้เฮ้ยมาคาโบ ริปลาวา มาโฮมินแล้วก็เพื่อนๆโอ้โหการ์ดอยู่เพื่อนๆโอ้การเดินทางของกีมะนะครับเพื่อนโอ้ย นี่ครับสำหรับซองสุ่มนะครับนี่3กล่องนะเพื่อนๆกล่องละ5ซองนะมันสุ่มซองเลยนะเพื่อนๆไม่ได้ว่า เราจะเลือกซองได้นะแต่ก็ ซองสุ่มนะเพื่อนๆแล้วแต่ดวง นะอย่างน้อยก็ได้การ์ดเอทมา2ใบนะเพื่อนๆการ์ดเอทจะมี บล็อกละใบนะครับรู้สึกว่าจะมีบล็อกละใบเราก็ดวงดีนะได้มาตั้ง2ใบ ในการสุ่มครั้งนี้นี่ถ้าเพื่อนๆ นี่จะมีการ์ด rare 3ใบแล้วนี่เพื่อนๆนี่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะเพื่อนๆนี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย